เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาคนนั้นเป็นใคร ที่เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้ เรารวมพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้เขาเป็นใคร เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคิดถึงคุณมาก ห้าใบนะเขาเป็นใครคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมาก เวลานี้ Wheel of Fortune ก็ลอดโชคชะตาวาสนาคุณสองคนต้องได้วนมาเจอกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune ใต้สำรับ ที่ผ่านมาคนเก่าๆคุณเองคนที่เคย อุปถัมภ์ค้ำชูกันคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อนคนนี้เป็นคนเก่าๆคุณเอง ที่เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆนี่คือตัวตนของคุณ The Strength เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเชื่อมั่นตัวเองสูง คนเก่าๆของคุณ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีโก้สูงมากชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม King of Swords คนคนนี้ที่คิดถึงคุณ คนเก่าๆของคุณที่เคยมีประเด็นต่อกันเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันที่ผ่านมาคุณมีความไม่เข้าใจกัน เลยมีประเด็นต่อกันเดินออกจากกันไป The Tower เวลานี้เขาถึงได้คิดถึงคุณมาก คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขาคิดถึงคุณ หนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาคิดอยากจะมาขอโอกาสจากคุณเขาคิดจะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณคนคนนี้ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน เขาอยากกลับเข้ามา เริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาขยายไพ่กันนะ Wheel of Wheel of Fortune ก็ล้อโชคชะตาวาสนาของคุณสองคนต้องได้วนกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา เขาจะมีความจริงจังกับคุณมาก คนคนนี้ จะจริงจังมากขึ้นกว่าเดิมมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Eight of Swords เขาจะจริงจัง มากๆกว่าเดิมคนคนนี้ The Star เขาจะมาเติมเต็มให้คุณนะ คนคนนี้ที่มีประเด็นต่อกัน ที่เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้ เขาอยากกลับมาเติมเต็มให้คุณที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาจะกลับมาเติมเต็มให้คุณนะ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป จะมีสิ่งที่ดีเข้ามา คุณสองคนต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกัน Wheel of Fortune โชคชะตาวาสนาคุณอย่างไรก็แล้วแต่ต้องกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน นี่คือโชคชะตาคุณสองคน Wheel of Fortune